รายการนี้นะครับนี่พี่เห็นไหมครับเป็นพระผงวัดบ้านแหลมปี39นี่ครับ พระผงวัดบ้านแหลมนะครับปี39นะครับปี39ในวัดบ้านแหลมรุ่นนี้มีหลวงปู่หลิวร่วมปลุกเสกด้วยนะครับเป็นพิธีใหญ่เป็นพิธีใหญ่มีร่วมปลุกเสกด้วย พระผงปี39รายการนี้นะครับ ถ้าจะแจกฟรีเนี่ยผมทำขาดทุนแน่นอนถูกไหมมันจะกลายเป็นขาดทุนติดลบในบัญชีมันดูไม่ดี เอาแบบนี้ครับพี่ ผมขอแค่ ใช้คำว่าแค่เลยนะใช้คำว่าแค่เลยนะ องค์ละนะ องค์ละ30 บาทพอ องค์ละ30 บาทใครอยากได้พิมพ์ปิดมา พระผงวัดบ้านแหลม ปี39สวัสดีครับพี่เอกพงศ์มาครับใครจะปิดกี่องค์จัดมาครับ จัดมาเลยครับผมเอาราคาแค่นี้พอเผื่อพี่บางท่านอยากไปแจกปีใหม่เพราะผมมีของอยู่ประมาณน่าจะ300หรือ400องค์อยู่ประมาณนี้พี่ มีไม่เยอะมีไม่เยอะอยากได้กี่องค์จัดไปเลยครับ ผมเอาราคาแค่นี้พอหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปี39ผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะตอนช่วงหลวงปู่หลิวพีคถ้าคนจำกันได้ในช่วงปี61ที่ผมเอารุ่นนี้มาขายเนี่ยองค์ละ800นะพี่ จริง องค์ละ800นะครับตอนที่หลวงปู่หลิวพีคจัดๆนะราคาขึ้นไปถึงขนาดนั้นนะผมเอาแค่องค์ละเท่าไหร่นะ30 บาทเอา30พอพี่30พอนะครับถ้าจะให้ขาดทุนก็กระไรอยู่ถ้าจะให้แบบให้ฟรีผมทำขาดทุนไม่ได้ไงไม่งั้นเดี๋ยวบัญชีบริษัทดูไม่ดีนะครับผมเอาแค่นี้พอมา30 บาทผมมีของอยู่400องค์ใครอยากได้จัดไปเลยครับหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีของแล้วนะครับเพราะของชุดนี้ผมได้มาตั้งแต่ปี6061ขายมาเรื่อยๆขายมาเรื่อยๆจนมาถึงตอนนี้ นะครับ มาครับ อยากได้กี่องค์จัดไปพี่ อยากได้กี่องค์จัดกันไปจัดและแคปหน้าจอมาเลยนะพี่นะ เอาองค์ละ30พอ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใจเอาไปเลยองค์ละ30 บาท มา ปี39ครับพี่ ปี39ครับ มาเลยครับมีใครจะปิดเพิ่มเติมอีกไหมครับ มีใครจะปิดเพิ่มเติมอีกไหมครับ มีไหมครับไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับโอเค ไปมาครับพี่ๆทุกท่านผมขอ9รัวๆเคลียร์หน้าจอด้วยครับ ผมขอ9รัวๆเคลียร์หน้าจอด้วยครับ มาเลยอย่าลืมแคปนะพี่นะอย่าลืมแคปแล้วส่งไปใน LINE แอดเรานะครับใน นะมหาลาภ LINE แอดของเราก็จะอยู่ ตรงที่เราปักหมุดอยู่ด้านล่างนะครับส่วนพี่ TikTok ก็จะอยู่ในโปรไฟล์ด้านบนนะครับ ฝากด้วยฝากด้วย นะครับฝากกันด้วยฝากกันด้วย เอ๊ะเรามีพวกหลวงพ่อแพรมีอะไรพวกนี้ปะ มีไหม พวกหลวงพ่อแพรอยู่เลย มาครับรายการต่อไป รายการต่อไปอันนี้ พระหมดหรือพระเก่า อันนี้พระหมด <laughs> อ้าวรายการต่อไป โอ้ผมมีเหรียญนี้อยู่ หลวงพ่ออะไรนะลืมแล้วเนี่ยเคยขายอยู่150มา เดี๋ยววันนี้จัดให้วัดจุฬามณีตอนนี้ไม่มีของเลยพี่เมื่อก่อนเยอะมาก หลวงพ่ออะไรนะลืมแล้วเดี๋ยวนะ หลวงพ่อผาง เหรียญหลวงพ่อผางปี15ครับ พระดีพิธีใหญ่ นี่ พิธีหมู่เลยครับ เหรียญหลวงพ่อผางนะครับสายนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับปี15นี่ปกติขายอยู่เหรียญละ150ตอนนั้นขายอยู่150วันนี้จัดให้ผมจำทุนไม่ได้นะพี่แต่เอาไปเลยเหรียญละ100เดียวเหรียญละ100 บาทใครอยากได้พิมพ์ปิดมาเลยครับหลวงพ่อผางปี15ครับ14ครับป๋าอ๋อปี14เอาไปเลย100เดียวจำทุนไม่ได้แล้ว เอาไปเลยองค์ละ100ถือว่าเป็นการแบ่งปันในช่วงปีใหม่ปี14นะเหรียญหลวงพ่อผาง พระดีพิธีใหญ่เอาไป100เดียว เอาไป100 บาทพอ ถือว่าเป็น ของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับสำหรับพระเก่าขนาดนี้ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อผางปี14ครับหมูจำผิดเป็นปี15นะปี14ครับนี่หลวงพ่อผางครับ ใครอยากได้จัดมาเลยครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ ผมบอกเลยนะครับว่าราคานี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วจริงๆครับสำหรับราคานี้ สำหรับราคานี้นี่ไม่มีอีกแล้วครับ อยากได้กี่องค์จัดมาครับพี่องค์ละ100เดียวครับเหรียญหลวงพ่อผางครับปี14เอาไปเลยครับ100เดียวจำทุนไม่ได้ บอกเลยว่าจำราคาทุนไม่ได้ จัดมาเลยครับมีใครจะปิดอีกไหมครับสำหรับรายการนี้ ปิดเข้ามาเลยครับปิดแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอส่งมาในไลน์นะพี่นะเพราะข้อความในเพจ Facebook เนี่ยเราไม่สามารถใช้งานได้จริงๆตอนนี้ใช้งานได้อย่างเดียวคือในไลน์อย่างเดียวเท่านั้น นะครับจัดมาเลยครับพี่ พระเก่าแบบนี้ นะครับราคาเท่านี้ผมว่ามันก็ happy นะ happy กับหลายๆท่านนะ มีใครจะปิดอีกไหมครับสำหรับรายการนี้ ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะไม่มีนะครับโอเคไปแคปหน้าจอเลยนะพี่นะพี่ๆท่านใดที่แคปหน้าจอแล้วนะครับผมขอก้าวรัวๆเคลียร์หน้าจอได้ครับ จัดไป แท้ครับพี่ รับประกันแท้ยันโลกแตกนะครับมีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ รับประกันแท้ยันโลกแตกนะพี่นะ ยันพี่ไปอยู่บนดาวอังคาร นะครับมาเลยมาเลย นะปิดแล้วแคปหน้าจอเลยนะพี่นะ แคปแล้วนะแคปกันแล้วยังแคปแล้วนะแคปแล้วผมจะได้ไปแล้วนะ1 2 3ชีพ มาครับพี่ทุกท่านผมขอก้าวรัวๆเคลียร์หน้าจอด้วยครับ ผมขอก้าวรัวๆเคลียร์หน้าจอด้วยครับ มีหลายคนชอบพระเก่า อันนี้ผมจัดให้จับราคาไม่ได้แล้วเนี่ย เหรียญดีนะเนี่ย วัดอะไรนะเดี๋ยว กล้องส่องพระอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อน ขายพระเก่าลืมกล้องส่องพระเนี่ยกระเป๋าข้างบนมีกล้องไหมมีกล้องส่องพระไหม ขอกล้องส่องพระหน่อย ขายพระเก่าไม่มีกล้องได้ไงเดี๋ยวเหอะนะ อันนี้ รุ่นคุ้มเกตหลวงพ่ออะไรนะ ลืมชื่อหลวงพ่อไปแล้ว นะเป็นพิมพ์ย้อนยุค หลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยวขอคิดนิดนึงลืม หลวงพ่อฉุย หลวงพ่อฉุย จังหวัดเพชรบุรี รายการนี้หลวงพ่อฉุยจังหวัดเพชรบุรีครับ หลวงพ่อฉุยหลวงพ่อฉุยโทษที ติดอยู่ที่ปากลืมหลวงพ่อฉุยหลวงพ่อฉุยจังหวัดเพชรบุรีนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะพี่นะ ผมเอาเร็วๆมันไวมันไวๆเลยนะเอาแบบราคาไม่ต้องคิดผมมีของแค่นี้ มีตรงนี้ใช่ไหมกับชั้นล่างแค่นี้หมดแล้วนะ เอาไปเลยครับพี่เหรียญละ50 บาทใครอยากได้ปิดมา หนึ่งในสุดยอดเกจิจังหวัดเพชรบุรีหลวงพ่อฉุยครับ เอาไปเลยเหรียญละ50ใครอยากได้ปิดมา หลวงพ่อฉุยจังหวัดเพชรบุรีครับ อยากได้กี่องค์จัดไปผมมี